เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
พี่สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสไตล์โมเดิร์นครับ สวยสะอาดเงียบสงบบรรยากาศดีตัวบ้านก็สภาพดีเหมือนใหม่ครับ พื้นที่กว้างขวาง ถึง 200 ตารางวาเลยนะครับ มีพื้นที่เหลือๆอีกเยอะครับ ปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวจัดสวนหย่อมนั่งเล่นก็ได้สบายๆครับกับบรรยากาศสุดชิลใกล้ชิดธรรมชาติตามนี้เลย เงียบสงบไม่วุ่นวายครับ อยู่ในหมู่บ้านเล็กๆอันเงียบสงบนะครับ แต่ก็ไม่เปลี่ยวครับไม่เปลี่ยวเหมือนกันดารน้ำไฟสะดวก การเดินทางสะดวกสบาย บรรยากาศดีมากๆครับ เหมาะสำหรับ ท่านที่อยากมีบ้านที่พื้นที่ไว้ปลูกต้นไม้ร่มรื่นครับเงียบสงบเพื่อนบ้านน่ารักนะครับ ไม่ แออัดไม่วุ่นวายครับ ตัวบ้านมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถ พื้นที่ดิน 200 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน 64 ตารางเมตร มีบ้านเลขที่แล้วเรียบร้อย ห่างจากแก่งคอยแค่ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ 15 กิโลเมตรนะครับ ขออภัยครับ ห่างแก่งคอย 15 กิโลเมตร ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีสวยๆมาให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย พิกัดแปลงนี้อยู่ท่ามะปราง อยู่ทางเข้าบ้านน้ำซับนะครับ แปลงนี้ แก่งคอยมวกเหล็กสระบุรีครับโซนนี้ อยู่จังหวัดสระบุรีนะครับ จังหวัดสระบุรี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ดูบ้านสายตรงเข้าไปได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าสนใจติดต่อโดยตรงได้เลยครับ บรรยากาศดีทีเดียวครับเงียบสงบ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ